ไปส่งเหยื่อตกปลากดเซียงเมี่ยงก่อนครับ วันนี้มีคิวส่งที่บ้านดงบังนะครับ ดอนมดแดงนะครับ บ้านดงบัง ดอนมดแดงนะครับ จัดส่งให้ลูกค้าครับ ของน่าจะไปถึงประมาณ 1 วันครับ 1 ถึง 2 วัน ปกติก็ประมาณ 1 วันครับ ถึงก็ถึงแล้วนะครับ ถ้าอยู่ในเขตอุบลนะครับ ประมาณ 1 วันครับ ของน่าจะถึงนะครับ อ่ะครับ ก็ฝากไว้นำแน่ครับ เหยื่อตกปลากดเซียงเมี่ยงนะครับ แบบกระปุกนะครับ 100 บาท แบบโอนนะครับ ถ้าแบบเก็บปลายทางนะครับ กระปุกละ 120 บาทนะครับ แบบ 5 ขีดก็มีครับ เป็นแบบถุงนะครับ 130 บาทนะครับ โอนนะครับ 150 บาท เก็บปลายทางนะครับ หรือจะเอาแบบกิโลนะครับก็ได้นะครับ มีเป็นแบบถุงนะครับ กิโล กิโลละ 200 นะครับ โอนนะครับ แล้วก็เก็บปลายทางนะครับ 220 บาทนะครับ อ่ะ สนใจราคาไหนก็ทักมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปส่งเหยื่อก่อนครับ